พวกเราจะต้องไปแล้ว มิตินี้กำลังจะพังทลาย
ได้ ไปกันเถอะ ตามมาสิ รีบดื่มน้ำหยดโพนี้ แล้วควบคุมลมหายใจของเจ้าเถอะนะ ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ตราบใดที่อสูรกลืนวิญญาณยังอยู่ ข้าก็จะไม่เป็นไร
ไม่ได้ อันนี้สำหรับเจ้า ไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน เจ้าควรเก็บเผื่อไว้นะ
ถ้าเจ้าตายข้าก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าเจ้าเป็นห่วงข้าจริงๆแล้วก็ เจ้าก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เพื่อที่เจ้าจะได้ปกป้องข้าจากเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ คิดซะว่ามันเป็นของขวัญนนะ ถ้าเจ้าไม่รับข้าก็จะโยนมันทิ้งไปซะ แต่มันจะช่วยเจ้าในการฝึกฝนนะ ดังนั้นเจ้าควรเก็บมันไว้
คิดซะว่ามันเป็นของขวัญก็แล้วกันนะ ถ้าเจ้าไม่รับมันไว้ ถ้าอย่างนั้นก็โยนทิ้งได้เลย ขอบคุณนะ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่านางยังจำได้ ยิ่งแม่นยำว่าข้าพูดอะไร เมื่อข้ามอบน้ำหยดโพให้นางในเมืองเทียนเจ้า
ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า หลิงซิงเซียวก็คงไม่ต้องได้รับบาดเจ็บแบบนี้ หากเจ้าอยากเป็นแพทย์ขนาดนั้น ข้าก็จะทำให้เจ้าได้สมปรารถนา
นางนอนหลับสบายแบบนั้นได้ด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ ศัตรูบุกเหรอ
อย่าขยับนะ นี่ข้าเอง
เจ้ารู้สึกยังไงบ้าง คราวนี้เจ้าฟื้นตัวเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะ ข้าคิดว่าเจ้าคงต้องพักผ่อนอย่างน้อย สามถึงสี่ วันนะ เจ้ากินยาหมดแล้วเหรอ
ตอนนี้ข้าไม่เป็นไรแล้ว แผลภายในของข้าครั้งนี้ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ อีกอย่างข้าชินแล้ว นี่เป็นครั้งที่สองของข้าแล้วนะ
ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ต้องคุ้นชินกับเรื่องแบบนี้นะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่ม้านั่งที่ข้าซื้อตอนกลับจากเขาจงไม่ใช่เหรอ เจ้าเจอมันได้ยังไง ข้าคิดว่าข้าทำหายไปแล้วซะอีก
เจ้าทิ้งสิ่งของของเจ้าไว้จนเกลื่อนไปหมด ข้าเก็บพวกมันไว้ทุกครั้งที่ข้าบังเอิญเจอ
มาสิ มานั่งด้วยกัน อาการบาดเจ็บของเจ้ายังไม่หายสนิท แถมยังนั่งบนพื้นไม่สบายอีก ฮะ ครั้งนี้หลิงซิงเซียวไม่ปฏิเสธข้อเสนอของฉันเหรอ ทำไมถึงรู้สึกเหมือนว่าเขางดงามขึ้นทุกวันเลยนั้นเนี่ย พอตื่นขึ้นมาเจอกับหนุ่มรูปงามตรงหน้า รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในจินตนาการโรแมนติกของสาวน้อยเลย
เป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่านี่ ไม่มีอะไรหรอกนะ จู่ๆข้าก็รู้สึกหนาวขึ้นมานิดหน่อย อ๋อ ว่าแต่ทำไมจู่ๆถึงได้โจมตีหลิงฉงยี่ขึ้นมาล่ะ คือว่าเมื่อวานน่ะสังเกตเห็นอะไรเหรอ
เสื้อผ้าวิเศษของลั่วหานสามารถป้องกันการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้ และนางก็ยังมีพลังวิญญาณคอยปกป้องนางด้วย ทำไมจู่ๆนางถึงได้รู้สึกหนาวขึ้นมาได้ล่ะ หรือว่านางจะโดนพิษเย็นอะไรหรือเปล่า เจ้าหนาวอย่างนั้นเหรอ ยื่นมือมาให้ข้าสิ
ข้าไม่เป็นไรจริงๆนะ เจ้าสังเกตเห็นอะไรเกี่ยวกับหลิงฉงยื่อบ้างนะ
นางกำลังหลีกเลี่ยงข้า นั่นหมายความว่านางจะต้องปิดบังอะไรข้าแน่ ชีพจรและพลังวิญญาณของเจ้าก็ปกติดีทุกอย่าง แล้วทำไมหน้าของเจ้าถึงได้แดงแบบนั้นล่ะ